สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี อิน ยู เค นะคะกะ บีบ่ได้มาทำคลิปนานแล้วนะคะ ประมาณจักเดือน เออบ่ฮอดเดือน เดือนเนาะอาจจะเป็นเดือนถึงสองเดือนเลยก็ได้เนาะค่ะเนาะที่ว่าห่างหายไปจาก ช่อง YouTube ของเจ้าของก็หวังว่าเพื่อนๆสิบ่ลืมบีเนาะค่ะเนาะกะมื้อนี้เนาะบีก็สิมาเว้าประสบการณ์ของเจ้าของนี่แหละที่ว่าอยู่อังกฤษนี่เนาะเกี่ยวกับ ชีวิตส่วนตัวเลย ที่เพิ่งเจอเหตุการณ์ตรงๆ กับเจ้าของมา อ่า เรื่องที่ว่าเกิดขึ้นกับบีมาเนี่ยนะคะเพิ่งผ่านไปประมาณสามอาทิตย์ สามอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เหตุการณ์ก็คือ บ้านของอังกฤษเนี่ยที่ว่าบีอยู่นะคะเนาะ เดี๋ยวบีก็สิเกริ่นให้ฟังก่อนเนาะว่าบ้านที่ว่าบีอยู่ตอนนี้เนาะเป็นบ้านของปู่กับย่าบีเนาะจ้ะอันปู่กับย่านี่ก็คือพ่อพ่อแม่ของไอ้ทอมเนาะกะ เหตุการณ์ก็คือ บ้านของเฮาไฟไหม้ค่ะทุกคนจ๋าหลังจาก เออ เป็นอย่างที่แบบว่าบ่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเจ้าของบี ช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยจะเห็นคลิปเอยจะเห็นแบบเป็นข่าวเป็นหยังสิเนาะใน Facebook ในอัน YouTube ในโทรทัศน์จังซี่เนาะว่าทางไทยเนี่ยบ้านไฟไหม้หลาย กะบีบ่ได้คิดหยังค่ะทุกคนจ๋าบ่ได้คิดว่ามันสิเกิดขึ้นเออมันสิเกิดขึ้นกับเจ้าของเว้าติดอายอีกแล้วบ่เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนเติบเนาะจ้ะเนาะก็เลยเออ อึ้งๆอ่างๆหน่อยจักหน่อย ทีนี้ พอมันเกิดขึ้นกับเจ้าของค่ะ ทุกคนจ๋า ตึงค่ะเฮ็ดหยังบ่ถูก เฮ็ดหยังบ่ถูกเลยเราสิบอกก่อนว่ามื้อนั้นมื้อนั้นอ่าช่วงนั้นอะสามอาทิตย์ที่แล้วเป็นช่วงที่ว่าบีกับไอ้ทอมเนี่ยเป็นช่วงที่เฮ็ดงาน สิบหกถึงสิบเจ็ด ชั่วโมงนะคะเนาะเพราะว่ามันเป็นงานช่วงเทศกาลเป็นเทศกาลที่ว่าบีเคยเฮ็ดคลิปไปปีที่แล้วเนาะเป็นคลิปที่ว่าอันเป็นแอร์โชว์นะคะเนาะเป็นที่ว่าเขามาจากหลายๆประเทศมา อันเปิดเทศกาลอยู่ในอังกฤษเนาะจ้ะก็จะเป็นพวกอันกัปตัน เป็นพวก อันเครื่องบินรบจังซี้เนาะเขาเอามาโชว์กันอยู่ในงานนี้เนาะเออช่วงนั้นเป็นช่วงที่ว่าเรากำลังจัดการกันแบบว่าเออสิเริ่มละสิเริ่มเทศกาล สมมุติว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่แบบว่าก่อนมันเทศกาลหนึ่งวันนะคะ ก่อนที่ว่าเราจะได้เปิดงานแล้วก็เฮ็ดอันกับข้าวเลี้ยงเขาจังซี้เนาะ กำลังขี่รถกลับบ้านค่ะทุกคนจ๋ามื้อนั้นมื้อนั้นเฮ็ดงานสิบสองชั่วโมง ฮอดครึ่งทางเกือบฮอดบ้าน ได้ข้อความจากแม่ย่า อันถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนาะก็คือบ้านไฟไหม้ เป็นหยังที่แบบว่าอิหยังวะ ก็เลยคิดว่าเอ้า ย่ามาล้อเล่นหรือเปล่าแบบเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแบบ ปิ้งขนมปังแล้วขนมอันหมออัน เครื่องปิ้งขนมปังน่ะระเบิดหรือเปล่าแล้วคิดแบบว่าบ่ได้อิหยังรุนแรงขนาดนั้นเนาะณตอนนั้นที่คิดกันอยู่ ที่นี่บีกับไอ้ทอมเนี่ยก็เลยลองโทรไปหาแม่ย่า โทรไปโทรไปโทรไปยี่สิบกว่าสายค่ะทุกคนจ๋าเพิ่นบ่รับสาย บัดพอเพิ่นรับสายอะ รับสายแต่บ่เว้าได้ยินแต่เสียงดังเสียงแบบ เสียงคนหลายๆอะเออเฮาก็คิดว่าเพิ่นเมาเออส่วนส่วนตัวบีกับไอ้ทอมเราคิดว่าเลาเมาเพราะว่า เลาคนมักดื่มเนาะ คนอังกฤษอันคนเฒ่าๆเลาสิมักเขาสิมักดื่มก่อนนอนจั่งซี้เนาะเขาสิมักดื่มหยังซี้ก็คิดว่าแม่ย่าเป็นจั่งซั้นเพราะว่าที่ว่าเราเห็นกันอยู่เพิ่นก็มักดื่มก่อนเข้านอนหยังซี้เราก็ เอ้ยมื้อนี้คือสิเป็น เพิ่นคือสิเบื่อละมั้งเออคิดว่าคิดคิดกันจั่งซั้นเนาะเลยลองโทรไปเดี๋ยวเฮ็ดให้เราแบบ กังวลใจแหมค่ะทุกคนจ๋าคิดว่าเอ้ามัน ทางหนึ่งก็คิดว่าเลาแค่เมา เลาแค่เฮ็ดอิหยังแบบนิดๆหน่อยๆแล้วก็เฮ็ดทันสร้างดราม่านะแต่ทีนี้แต่อีกใจหนึ่งก็คือย่านละย้านละว่าไฟไหม้อีหลีแล้วก็คิดไปพ้ออีกว่าเออพ่อปู่พ่อปู่มักอยู่บ้าน พ่อปู่เป็นคนที่แบบว่าอยู่บ้าน เกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยไปบีกับไอ้ทอมเนี่ยอยู่บ้านประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือนอนค่ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ไปเฮ็ดงาน ตื่นกลับบ้านกินข้าวนอน ตื่นไปเฮ็ดงานอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ ย่าก็มักออกไปเที่ยวเล่นกับหมู่เพิ่นยามวันจั่งซี้เนาะเออ พอทีนี้ค่ะทุกคนจ๋าไปฮอดบ้านทางที่ว่าทางเข้าบ้านบีอะมันสิเป็นทางแบบ จั่งใดล่ะสิว่าจั่งใดดีมันเป็นทางที่แบบว่า บ่มันบ่ได้อยู่ในเมือง บ้านของบีเนี่ยบ่ได้อยู่ในเมืองเป็นมันจากถนนใหญ่มันก็สิมีซอยน้อยเข้าไปยาวไปยาวไปประมาณอัน หกร้อยเจ็ดร้อยเมตรได้ล่ะเออ มีแต่รถจอดข้างทางค่ะทุกคนจ๋าเห็นแต่รถจอดข้างทางก็เออมันก็คงไปบ่ได้แหละเพราะว่า แนมไปไกลๆฮอดตรงบ้านบีสุดสุดทางสิเป็นบ้านบีพอดีเห็นรถ ดับเพลิงเอ้ย พอที่ไปฮอดก็อิหยังวะเป็นขนาดนั้นเลยบ่จั่งซี้เนาะก็เห็นรถดับเพลิงค่ะ รถดับเพลิงเนี่ยสามคันแล้วก็รถอัน ก็หยังว่ารถฉุกเฉินอีกสองคัน เอ้ยแม่นบ่ ดับเพลิงสี่คันแล้วก็ฉุกเฉินน่ะคันหนึ่ง นะคะ ตอนที่ว่าไปแต่ว่าบีบ่ได้ถ่ายรูปไว้ค่ะทุกคนจ๋าเพราะณณช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่แบบว่าตกพากันตกใจแรงค่ะแล้วก็ไอ้ทอมมาบอกว่าบ่บ่บ่ให้บ่ต้องถ่ายรูปไว้เด้อเพิ่นว่าบ่ต้องถ่ายรูปดอกคนหลายนำแล้วก็เกรงใจเขานำนะเออบัดพอทีนี้ สิ่งที่เราเฮ็ดได้ก็คือจอดรถไว้สุดทางค่ะทุกคนจ๋าทางเข้าเนาะเพราะมันสิมีหม้องให้จอดรถให้ได้ประมาณสี่ห้าคันได้ตรงนั้นก็มีสองคันพอดี เป็นรถของลุง ลุงไอ้ทอม แล้วก็ อันรถของเพื่อนบ้านแหละ เขาก็จอดไว้เพราะว่าเขาขี่เข้าไปบ่ได้นะเพราะว่ารถดับเพลิงเนี่ยใหญ่ส่ำทางเลย ใหญ่ส่ำทางดักทางไว้บ่มีใครเข้าใครออกได้ณตอนนั้นนะคะเนาะถ้าเข้าออกได้ก็คือย่างอย่างเดียวเนาะ พอทีนี้เขาก็เลยจอดรถจอดรถไว้ก็เลยย่างเข้าไป พากันย่างไปทั้งหนาวทั้งฝนบัดทีนี้โอ้ยทุกคนจ๋ามื้อนั้นเป็นฝนที่แบบว่ามันบ่แม่นฝนแห้งๆนะมันเป็นฝนที่แบบฝนปรอยๆบ้านเฮากับฝนปรอยๆเนาะเออพากันย่างเข้าไป เห็นแต่แม่ย่า แล่นวนซ้ายวนขวาอยู่แต่ว่าบ่เห็นปู่อ้าวตกใจเลยบัดนี้อ้าวปู่เป็นหยังบ่วะพากันคิดเนาะเพราะว่าย้านปู่ อันปู่ของบีเนี่ยเป็นคนที่แบบอายุเกือบแปดสิบละเจ็ดสิบเท่าใดล่ะเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดก็เกือบแปดสิบแล้วเนาะก็ถือว่าค่อนข้าง ที่แบบไปทางเฒ่าบ้านเฮาอ่ะเออเพิ่นก็อยู่ อัน เพิ่นมักอยู่บ้านแต่ว่ามื้อนั้นบ่เห็นเพิ่น แล้วก็เลยฟ้าวแล่นไปหาแล่นไปหาแม่ย่าว่า ปู่เป็นจั่งใดปู่เป็นจั่งใดจั่งซี้เนาะก็เห็นแต่ว่าเพิ่นก็นอนอยู่ในรถอัน รถฉุกเฉิน เหตุการณ์ที่ว่าเฮ็ดให้เพิ่นนอนในอัน นอนในรถฉุกเฉินก็คือว่า เพิ่นสูดเพิ่นสูดลมเข้าไปหลายโพดบ่แม่นลมสิเพิ่นสูดควันเข้าไปหลายโพดเนาะค่ะแล้วก็เฮ็ดให้แบบเพิ่นไอเนี่ยก็หายใจบ่ออกเนาะก็เลยเออเขาก็เลยปฐมพยาบาลไปเบื้องต้นก่อน แล้วทีนี้เฮาเฮ็ดหยังกันเดะเฮาก็พยายามอยู่ว่าเอ้า แม่ย่าเนี่ยทั้งสั่นทั้งร้องไห้ทั้งสั่นทั้งแบบเพิ่นสิร้องไห้แต่บ่ก็บ่ร้อง แต่ว่าแบบเป็นอาการที่แบบช็อกไหมคะทุกคนจ๋าเข้าใจเข้าใจความช็อกบ่ สิร้องก็บ่ร้อง แต่ว่าโตสั่นเว้าหยังก็บ่ถูกโอ้ยเฮ็ดจั่งใดพากันไปเข้าไปปลอบเพิ่นไปไปปลอบกันเนาะเออว่าเป็นจั่งใดแหน่ข้างในเป็นจั่งใดเพิ่นก็บอกบ่รู้บ่รู้บ่ทันได้เข้าไป แต่ว่า สิ่งที่ว่าไปเห็นอยู่รอบๆอ่ะเออบีก็ย่างอ้อมบ้านเนาะค่ะทุกคนตอนแรกบีก็เห็นบ้านของเรา เป็นบ้านสองชั้นนะคะบ้านหลังเนี่ย อันอายุของบ้านเนี่ยเกือบประมาณสองร้อยปีแล้วเนาะสร้างขึ้นแบบ สไตล์เก่าของอังกฤษเลยแหละแต่ว่า มันบ่ได้อังกฤษจ๋าแต่ว่าเป็นอังกฤษที่แบบว่า modern แล้วนิดนึงเพราะว่า อันตอนช่วงที่พ่อปู่ไปอยู่เนี่ยเพิ่นก็ อันไปซื้อบ้านหลังนั้นก็สามสิบกว่าปีแล้วเนาะแต่แต่สิ่งที่แรกที่ว่าตรงหน้าบ้านมองไปเนี่ยก็คือเห็นเป็นควันขึ้นมานะตอนนั้นเป็นแค่ควันเพราะว่ารถดับเพลิงไปถึงนั่นนะสิประมาณโดนเติบแล้วล่ะเพราะว่าไฟมันเริ่มมอดแล้วเนาะแต่เห็นอันพวกนักดับเพลิงอยู่เทิงหลังคา พากันเทิงหลังคาน่ะก็อันรื้อหลังคาออกนะแม่รื้อหลังคาออกที่เพื่อว่าจะเอาสายยางเข้าไปฉีดข้างในอะค่ะทุกคนจ๋า เออทีนี้บีก็เลยย่างอ้อมแผอ้อมเข้าไปข้างบ้านบ่ได้เข้าไปในบ้านเด้แต่ว่ามันสิเป็นรั้วบ้านเนาะบีก็เลยย่างอ้อมไปเบิ่ง ไปเห็นห้องเจ้าของแนมแนมไปห้องเจ้าของว่ามีอิหยังแหน่ว่าในใจก็คือกังวลสำหรับบีเนี่ยไอ้ทอมกังวลเรื่องพ่อบีกังวลเรื่องพ่อคือกันแต่ว่า สิ่งที่บีกังวลแฮงๆที่สุดก็คือเอกสารเอกสารเอกสารกูสิไหม้หมดบ่ เพราะว่า บีมาอยู่อังกฤษเนี่ย อันสิห้าปีแล้วเนาะแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเป็นช่วงที่ว่าบีต้องต่อวีซ่าถาวร ต่อวีซ่าถาวรของบีก็คือ เอกสารต้องใช้เยอะมากค่ะทุกคนจ๋าจะบอกว่าอันพี่ๆที่ว่าที่มาอยู่อังกฤษเนี่ย ที่ว่า มาอยู่อังกฤษแล้วหรือว่าเพิ่งเริ่มมาสิจะรู้ว่า วีซ่าอังกฤษใช้เอกสารหลายหลายคัก ในใจบีก็คิดที่แค่นั้นแหละค่ะทุกคนจ๋ามันสิเป็นจั่งใดวะมันสิเป็นจั่งใดวะแต่ว่าเบิ่งข้างนอกเนี่ยมันบ่เป็นหยังเลย เบิ่งข้างนอกเนี่ยยังคือบ้านปกติ แต่ว่าหลังคาเป็นรูเป็นรูเป็นไหม้เป็นรูไหม้จั่งซี้เนาะ ก็หวังว่ามันสิบ่เป็นอิหยัง เออมีหยังพอย่างเข้าไปไปเห็นพอเจ้าของได้เห็นห้องเจ้าของสิอันความรู้สึกคือแบบมันสิช็อกไหมคะทุกคนจ๋ามันเป็นจั่งใดแบบ มันตกใจ มันสิสิไห้ก็บ่ไห้แต่ว่าหัวใจมันเต้นคือจั่งเราสิเป็นลมน่ะแหม ตอนแรกก็บ่คิดว่ามันสิเป็นขนาดนั้น เออเพราะมันข้างนอกมันก็ดูดีจั่งซี้เนาะ ดูดี ยังดูดีอยู่บ่ได้แบบ อัน เห็นคือในข่าวคือบ้านเราจั่งซี้เนาะแบบว่า อันล้มลงมาเบิดเลยจั่งซี้ไหม้ไปดำปึ๊ดจั่งซี้เนาะ มันบ่แม่นเนาะ เออบีก็เลยหวังว่าสิบ่เป็นหยัง พอทีนี้ไปนั่งเจ้าของไปนั่งไห้อยู่ข้างอันข้างรั้วบ้านเพื่อนบ้านค่ะทุกคนจ๋าย้านแรงย้านย้านเอกสารบีก็ว่าโอ๊ยเอกสารฉันเอกสารบีก็ว่าบีบีบ่ได้เว้าแรงปานนั้นเนาะแต่ว่าเว้ากับไอ้ทอมว่าเอกสารสิเป็นจั่งใดน้อบัดนี้เนาะอืม กลุ้มแรงค่ะทุกคนจ๋า เป็นช่วงที่ช็อก ช็อก เพราะว่าเฮ็ดงานหนักนำล่ะ ต้นเดือนเนี่ย เดือนนี้เดือนกรกฎาคมเนาะจ้ะเนาะ อันที่บีเฮ็ดคลิปอยู่นี่เป็นวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนาะ แต่ว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยก็คือทำงานค่อนข้างหนัก แล้วก็ เฮ็ดงานหลายล่ะ เมื่อย เมื่อยพอแรงแล้วแหละ แต่บ่เราบ่คิดว่าเราสิมาเจอเรื่องแบบนี้เนาะ ทุกคนจ๋ามันก็สิบนาทีกว่าเดี๋ยวบีไปรอเบิ่งคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ